สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา
เธอน่ารัก อยากกอดทุกวัน น้องช้างชัยโย นายวุฒิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญนักท่องเที่ยว ผู้ปกครองพาลูกหลานไปชมความน่ารักของ น้องชัยโย มาคอยส่งยิ้มหวานๆ รอมอบให้กับทุกท่าน มาพบกันได้ทุกวันนะคะ เชียงใหม่ซู สวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม